สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีสิงห์นะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะนะเมษายนแล้วเนาะเร็วมากเลยนะคะอ่ะเรามาที่งานก่อนเลยนะคะ นะ คนทำงานประจำกินเงินเดือนกินรายวันไปได้ดีนะคะการเงินโอเคค่ะคุณค่อนข้างจะพึงพอใจ นะคะ แต่ แต่ระวังนะคะการเงินคุณจะแย่นะถึงจะมีเงินเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นแล้วตามหน้าไพ่นี้ให้คุณประหยัด อย่าเที่ยวเตรทะเลถลาย อย่าทำตัวอิเล็กเขขะ ในเดือนเมษายนนี้ อย่าดื่มกินเยอะก็แล้วกัน นะหาเงินมาได้แล้วอะเนาะ <laughs> นะส่วนคนที่ทำมาค้าขายก็ไปได้ด้วยดีค่ะ นะ โอเคเลยทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์ใช้ความสามารถพิเศษของตัวเอง นะ ถือว่าไปได้ด้วยดีค่ะนะทำเก่งด้วยทำดีด้วย นะอย่างที่บอกได้เงินมาเยอะเลยแต่กลับขัดสนเรื่องเงิน นะเพราะ ทำตัวอิเล็กเขขะ นะทำตัวล่าเริง นะ ล่าเริงไม่ถูกจุดจ่ายมั่วก็อดอดอยากๆนะคะเพราะว่าห้าเหรียญขึ้นประกบตัวคุณนะคะในเดือนเมษายนนี้เพราะฉะนั้นเรื่องดื่มการเที่ยวเตร่ทะเลถลายกับเพื่อน ก็ต้อง เบาๆหน่อยดูๆหน่อยนะคะเอาเอาอย่างนี้แล้วกันอย่าเอาเงินไปหมด กักเงินเอาไว้อีกบัญชีหนึ่งก็ได้คนสมัยนี้เนาะเขาใช้จ่ายกันโดยสแกนเนาะ ให้เปิดบัญชีไว้สองบัญชีนะคะกึ่งหนึ่งโอนเข้าไว้ในบัญชีหนึ่ง เป็นไปได้โทรศัพท์คนละเครื่องเลยไอ้เครื่องที่จะจ่ายเอาไปด้วยไอ้เครื่องที่เราเก็บน่ะเราก็เอาไว้ที่บ้าน อย่างนี้ก็ได้บางคนถือเงินสดก็ แบ่งครึ่งหนึ่งนั่นคือใช้ นั่นคือไว้กับตัวนะอีกอันนึงเอาซ่อน ซ่อนตัวเรานี่แหละ <laughs> นะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะว่าการเงินจะแย่ๆหน่อยในช่วงเดือนเมษายนนี้เพราะเรื่องการทะเลถลายทำตัวอิเล็กเขขะของคุณนั่นเอง นะคะทั้งคนที่ทำงานประจำทั้งคนที่ ทำมาค้าขายเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงกับใครนะทั้งนั้นที่งานก็ดีอยู่แล้วเนาะ นะ ระวังเรื่องการเจ็บป่วยกระทันหันด้วยนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดกับตัวคุณ หรือญาติผู้ใหญ่ที่บ้านเนาะ เนี่ยอาจจะไปจ่ายเงินกับค่ารักษาพยาบาลนะคะ นะ เตือนไว้ก่อนพูดไว้ก่อน นะถ้ามาอิเล็กเขขะก็ป่วยการเงินคุณจะแย่ทั้งทั้งที่เงินคุณก็ได้มาเยอะ นะจะไปเสียกับเรื่องพวกนี้ มันต้องระวังนะคะเดี๋ยวจะมาคิดมากอีก นะ แล้วก็สเตรนขึ้นอย่างนี้แสดงว่าตัวคุณเองก็ ดูดีว่างั้นนะคะ ซื้ออะไรก็ต้องดูดีมีระดับมาให้กับตัวเองอะ เนี่ย Strength กับ High Priestess ขึ้นอย่างนี้นะ ดูสวยดูหล่อ Strength นี่คือต้องมีระดับนะ เพราะนั้นแล้วการใช้จ่ายอะไรต่างๆก็ต้องเบาๆหน่อย อย่างที่บอกค่ะ ครึ่งนึง เก็บซ่อนตัวเองเอาไว้นะ ก็อุตส่าห์ทำมาหากินได้เงินตั้งเยอะตั้งแยะ ทั้งงานประจำนะคะ งานประจำนะคะ นี่คือความสามารถพิเศษนะคะ นี่คือการเจรจา นะ ดีค่ะ มันดีอยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะจัดสรรตัวเองอย่างไร balance ตัวเองอย่างไรเนาะ อย่างที่บอกนะคะ สุขภาพเสียค่ะ ไม่เป็นตัวคุณก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่ ก็มานั่งคิดมากกลุ้มอกกลุ้มใจ นะ ในบางท่านมีลางสังหรณ์ มีเรื่องเกิดอะไร มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มีลางสังหรณ์นะ ขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ The Moon กับ High Priestess เนี่ยค่ะ นะ <laughs> ก็อย่าคิดมากนะ อย่าคิดมาก แต่ให้คุณรู้ไว้ก่อน เตรียมตัวไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรัก เอาคนโสดก่อน ถ้าหากคุณเคยมีแฟนแล้วนะ แต่ถ้าคนโสดสนิทล่ะ โสดสนิท อืม อาจจะคงต้องโสดต่อไปนะคะ นะ แต่ถ้าคนโสดที่เคยมีแฟนมาแล้ว จงจำไว้ว่าถ้าคุณคบกับใครตอนนี้อยู่ อย่าเปิดตัวว่าคนนี้คือแฟนคุณแค่นี้เอง ทั้งโซเชียลมีเดีย ทั้งชีวิตประจำวันของคุณ ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ แต่อย่าเปิดตัวว่าคนนี้คือแฟนฉัน ห้ามแนะนำแบบนี้ เนาะ ส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วล่ะ ท่านที่มีครอบครัวแล้วล่ะ เราควรจะทำตัวเองให้ดูดีเข้าไว้ นะ ทำอะไรก็ให้ดูมันลึกลับซับซ้อนเข้าไว้ นะ เพราะเดี๋ยวแฟนเราเขาก็จะสงสัยเราเองว่า มึงเป็นอย่างที่เราเป็นหรือเปล่า นะคะ อาจจะสงสัยว่าแฟนมีกิ๊กนะ เราสงสัยว่าแฟนเรามีกิ๊กนะ ให้ ให้เราก็ทำตัวลึกลับเช่นกัน นะคะ แต่คุณจะต้องดูดีดูสวยดูหล่อกันนะ นะ ดูแบบไม่สนใจอะไรใคร เข้าบ้านออกบ้านไม่สนใจทำดูสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าหากอ่าคุณมีเรื่องอ่าระแวงแล้วนะคะ นะ คือตรงนี้พูดตามหน้าไพ่เลยนะ มัน มันมีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจอยู่นะคะ แต่ตรงนี้มันก็ตรงนี้กับเนี่ยค่ะ เรื่องการเจ็บปวดแล้วก็ตรงนี้เรื่องของการเรื่องของแฟนคนเนี่ย นะ บางคนโสดไพ่โสดขึ้นมาสองใบเลย โสดแล้วก็ผ่านไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูต่อไปก่อน แต่คนโสดที่เคยมีแฟนมาแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งแนะนำเปิดตัวว่า นี่คือแฟนฉัน นะ ส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วก็ เราแอบสงสัยว่าแฟนเราจะมีกิ๊ก เราก็ต้องทำตัวลึกลับบ้าง ไม่ใช่ไปตามนะ ไม่ต้องไปตามค่ะ อยู่ๆวันดีคืนดีเราก็อยากจะแต่งตัวให้มันดูสวยดูหล่อ หิ้วกุญแจรถสตาร์ทรถออกจากบ้านกลับบ้านสักอ่า เกือบจะเที่ยงคืนหรือว่าออกออกไป แฮงเอาท์กับเพื่อนๆของเรา โดยที่ไม่สนใจแฟนเราอะไรอย่างเงี้ย ทำตัวให้มันลึกลับ เผื่อเธอและเขาจะได้สนใจเราว่า เธอเป็นอย่างฉันหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ไม่ได้ยุให้ให้ให้ทำตัวไม่ดีนะคะ ลองดูบ้าง ถ้าหากเราไม่อยู่บ้านสักวันหนึ่ง มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ อ่า ก็ เรื่องคู่นี่พูดยาก ยอมรับว่าตัวเองพูดยากเหมือนกัน เพราะว่านี่เป็นการดูรวมจริงๆ เป็นการดูดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้วต้องพูดให้หมด นะคะ อาจมีลางสังหรณ์แปลกๆ เกิดขึ้นก่อนหน้า สำหรับเรื่องการเจ็บป่วย นะคะ นะ อืม มันอยู่ๆมันก็เปลี่ยนแปลงฉับพลันทันด่วนนะคะ นะ จากร้ายเป็นดี อย่าลืมนะคะ จากดีก็จะกลายเป็นร้าย เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเงินที่คุณหามาได้ขอย้ำอีกสักนิด แบ่งครึ่งเอาไว้ด้วย เพราะว่าการเงินคุณลำบากมันมาประกบตัวคุณ ซึ่งอาจจะเกิดจากการรักษาพยาบาลหรือเกิดจากการเที่ยวเตร่ทะเลถลาย นะ และการแต่งเนื้อแต่งตัวก็เอาแบบ ไม่ต้องเอ่อเดือดร้อนเงินในกระเป๋าให้มันมากนัก ให้ใช้ ใช้สมองใช้สติปัญญาเอา นะ ขอให้มันดูดีมีระดับขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งในเดือนเมษายนนี้คุณทำแน่ นะคะ น่าตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ